อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูน้องนะคะเด็กๆเด็กๆคะเมื่อวานนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมมีเด็กๆคนไหนได้กราบไหว้ขอพรคุณแม่บ้างคะ โอ้โหเด็กๆสุดยอดมากเลยค่ะ เด็กๆคะงั้นเราไปทบทวนเมื่อวานกันก่อนว่าเราเรียนในเรื่องอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้เราเรียนในเรื่องบทบาทหน้าที่ของแม่นั่นเองค่ะเราไปทบทวนกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง บทบาทหน้าที่ของแม่นะคะคือหนึ่งนะคะแม่เป็นผู้ให้กำเนิด สองแม่จะคอยอบรมดูแลและเลี้ยงดูพวกเรานั่นเองค่ะ สามนะคะแม่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของลูก สี่นะคะแม่จะคอยให้ความรักความอบอุ่นและเข้าใจเราอยู่เสมอค่ะ ห้านะคะ แม่นะคะจะสร้างเสริมคุณธรรมและความมีระเบียบวินัยแก่ลูกค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูน้องจะสอนในเรื่องการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูน้องมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชม วันนี้เราไปชมกันเลยนะคะเด็กๆเป็นนิทานเรื่องฉันรักแม่นั่นเองค่ะ ไปชมกันเลย
ฉันรักแม่ เรื่องโดยนานกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันรักแม่ เพราะแม่ยิ้มสวย และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ร้องเพลงเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ว่ายน้ำเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่มีนมให้กินทั้งวัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ใจดี และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยปกป้องฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบทำให้ฉันสะอาด และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยดูแลฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบเล่นกับฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบกอดฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ของฉันที่สุดในโลกเลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ถ้าสนุกงั้นเราไปเข้าสู่บทเรียน การปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ งั้นเราไปเรียนรู้กันเลย หนึ่งนะคะ เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่ดื้อรั้น ไม่ก้าวร้าว ไม่พูดโกหกนะคะ สอง มีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อม เช่น การไหว้พ่อแม่ก่อนไปโรงเรียน สาม ขยัน ตั้งใจ เรียนหนังสือดีที่สุดนะคะ สี่ รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เช่น รับประทานอาหารนะคะ เป็นประโยชน์ ออกกำลังกาย ห้านะคะ ช่วยงานบ้านต่างๆในบ้านเท่าที่เด็กๆนะคะ จะสามารถทำได้นะคะ หก ไม่กระทำสิ่ง ผิดหรืออันตรายนะคะ เช่นเด็กๆไม่ควรเกเร ไม่ลักขโมย สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเราเรียนในหน่วยวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ แม่นะคะจะเป็นผู้ให้กำเนิดเรา เป็นผู้อบรมเลี้ยงดูเรา เอาใจใส่เรา ให้ความอบอุ่นของเรานะคะ พ่อก็จะให้ความรัก ความเอาใจใส่ เช่นกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องรักคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ ให้มากๆเลย และเด็กๆต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆ เวลาออกไปข้างนอกเด็กๆต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือ หมั่นล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ครูน้องก็ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว